ส่วนกองละครยอดรักนักสู้ของผู้จัดอเปียกพิสารยังตะลุยถ่ายทำแถบชายทะเลสวยๆของไทยกันไม่หยุดทุกอาทิตย์ค่ะ โดยวันนี้ไปกันที่เขากะโหลกปราณบุรีหนุ่ม Tui Kiatkamol กับสาวโดนัทที่นอกจากจะเริ่มกลายเป็นลูกทะเลแบบเต็มๆตัวไปแล้วทั้งดำน้ำขับเรือกันอย่างแคล้วคล่อง วันนี้ยัง tag team กันมากับสองหนุ่ม Boy Chokchai และปั้นจันการันตีภาพสวยบทสนุกแถมส่วนตัวยังฟิตเต็มที่พร้อมรับมือกับทุกฉากโหดและทุกสภาพดินฟ้าอากาศในช่วงนี้เลยล่ะค่ะ
เราเปียกทุกคิวครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่มีคิวไหนที่เราสองคนไม่เปียกเลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นฉากที่ไล่ล่าครับเออว่าจับได้ก็ต้องมาไล่หนีกันนะฮะโดดลงโดดน้ำกันอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวทรายเดี๋ยวโอ้ยเต็มไปหมดเลย
แต่เราก็ไม่ได้แคร์นะคะ ถึงฝนจะตกเราก็ถ่ายค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ลุยกันมาแล้วนะหลายครั้งแล้วตั้งแต่กระบี่พังงาชุมพรนะครับ
สวัสดีครับบอยนะครับ
สวัสดีครับ ปั้นจันครับ
ครับผมเราก็อยู่ในกองถ่ายนะครับยอดรักนักสู้นะครับ
ครับผม ใช่แล้ววันนี้มาถ่ายกันที่ประจวบนะครับที่เขากะโหลกครับ
ครับ ใช่
พระนางเขาต้องไปดำนงดำน้ำอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่เราก็มีบูนะครับ
เราก็บูครับ
เรามีบูเรามียิงปืนมีแอคชั่นต้องบอกว่าเผลอๆเหนื่อยกว่าด้วยอ่ะหมดอ่ะ
เราสองคนก็ไปกับเขาหมดอะทุกที่ฮะเอาฝากละครเรื่องยอดรักนักสู้ด้วยนะครับผมแล้วก็คงได้ดูกันเร็วๆนี้ รับรองนะครับ ภาพสวยนะครับ location สวยแล้วก็นักแสดงทุกคนนะฮะเต็มที่มากๆเลยนะครับ